วางหมวกไปก่อน วางหมวกไปก่อนมื้อนี้บ่แดดค่ะพี่น้อง ดกหญ้า ซอยนี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ดกหญ้าให้ให้หนึ่งนั่นแล้วแล้ว ให้ที่หนูทายหูนะ อยู่กับสาวโบค่ะ สาวโบทั้ง ประเทศไทยนะคะ สาวลาวอุบลค่ะ มาจ้าดกหญ้าค่ะมื้อนี้ ทักทายพี่น้องยามเช้าค่ะ บรรยากาศครึ้ม ฟ้าครึ้มฝน ฝนตกแยะๆน้อยหนึ่งกำลังจะลิ่น เป็นผุยเป็นโผยเป็นผงเนี่ยอย่าตกแห้งเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าตกแห้งเด้อค่ะท่านเทวดา อย่าห้ามเด้อ เอาซ้ำครึ้มพอได้ดกหญ้าม่วน อย่าห้ามเด้อ วันนี้เราก็พามาดกหญ้าคือเก่านะคะ พริกก็เริ่มเริ่มกำลังเริ่มสิแตก พริกได้เดือนหนึ่ง ความสุข ความสุข เล็กๆน้อยๆนะคะ ของชาวหัวชาวสวน ปลูกแล้วเห็นพริกเฮางามคอย งามคอยแตกออกก็มีแห้งค่ะ จงภูมิใจในสิ่งที่ งานของตัวเองนะคะ ภูมิใจ บ่ได้ว่าเมื่อยค่ะ งานอิสระค่ะบ่แม่นลูกน้องไผเนาะ ปลูกหกพันต้นนี่ก็สิบ่ได้บ่ยังขี้ได้จักหกหมื่นเนาะค่ะ ไปทำงานรับจ้าง หกเดือนก็คันคัน หกเดือนก็หกหมื่นนี่มันถึงเดือนละหมื่นเนาะ แต่ว่าบักพริกนี่สามเดือนค่ะ สามเดือนก็ได้ผลก็ได้เก็บ รวมๆเก็บแล้วก็สี่เดือน ก็ถึงเดือนละหมื่นกว่าค่ะได้หลายกว่าไปไปเป็น อัน ลูกน้องคนอยู่ งานอิสระ <laughs> หมวกบังฝนค่ะคือจังฝนยิบๆเอาบ่บังดอก อย่าห้ามเด้อผู้ขาเด้อ นี่ค่ะบักพริกงามบ่ กำลังจะสวยเลย กำลังเป็นตะขี้เดียด เพิ่นว่าบ่ให้ว่าสวยค่ะล่ะมันว่า เป็นตะขี้เดียด พี่น้องได้ยังกินข้าวเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้กินข้าวกับอันนั้นข้าวเช้า แซ่บแซ่บ ข้าวกับ ตำบักถั่ว จีหนัง ปิ้งไก่นะคะ อย่างแซ่บเลย บ่มีมือกล้องค่ะมัน เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมบ้างนะจ๊ะ ยัง <laughs> ยังหนึ่งเสียง มันเป็นสิ่งกระโดกของน้ำค่ะมันสิหกบัดนะ อยู่ในคู่กระโดกอยู่นอกคู่กระโดกค่ะ เหลืองเด้งเสียงเลยนะจ๊ะ มันมีเวลาไปถ่ายคลิปพี่น้องค่ะโลกหญ้าบักพริกอยู่ ถ่ายอันนี่ละโลกหญ้าบักพริกไปสักก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่พันว่ากันเด้อค่ะ เมื่อท่านนี้ไปถ่ายควายพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวโลกหญ้าบักพริกพุ่นละ สำหรับพี่น้องอยากให้ไปถ่ายมีควาย อยากเปิดราคาแล้วค่ะค่ะ โทรเอื้อนได้เด้อค่ะ แต่ว่าไกลกับบ่ไป <laughs> ไปได้บ่เกิน สิบห้าโลพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ บ่มีรถเก๋งรถปิกอัพ ไปได้วิทย์อันนี้ละวิทย์อำเภอนี่ละวิทย์อบตนี่ละ ถ่ายให้ฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ่ายให้ฟรี เกษตรกรคนรักควายคือกันเนาะ อยากเปิดราคาหรือว่ามีควายงามๆอยากโซ่นะคะ ก็โทรเอิ่นโบแฟมิลี่ค่ะศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปดนะจ๊ะ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี่ละ หรือสิติดต่อทาง เฟซบุ๊ก อะ หทัยทิพย์ทองเทพนะคะ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กหทัยทิพย์ทองเทพเด้อค่ะ เรียนรู้ไปนำกันน่ะล่ะค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกร คนฮักควายเนาะ เรียนรู้ไปด้วยกันผู้ไทยกับบ่ทันมีความรู้หยังคือกันค่ะ กับ วงการควายงามเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งไปนำกันศึกษาไปนำกันนะคะพี่น้อง ยามเพิ่นมีงานมีหยังก็ไปเบิ่งนำกัน คันมีงานมีอันนั้นก็ ข่าวเด้อค่ะงานประกวดงาน ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแนวใดนะคะ รถบ่มี <laughs> ผู้ใดมีรถก็เอิ้นอยู่เด้อกันไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง คนฮักควายเฮาปวดขาอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาคนอ้วนเนาะฝนบ่ห้ามใครอยู่มื้อนี้มื้อวานนี่ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกหลายก็เข้าห่มตัวเข้าห่มนอนเว้นตัวมันหนาวเนาะฝนตกเป็นไข้มามันสิยากมาแข่งฝนดกหญ้าอยู่นี่เป็นไข้ได้ยากอีกอากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้สงสัยสิเริ่มมื้อนี้ล่ะค่ะอากาศหนาวลมหนาวก็สิเข้ามาค่ะมื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่นลมหนาวจะเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะจ๊ะบอกตามเพิ่นว่าล่ะวะ <laughs> โทรทัศน์เบิ่งโทรทัศน์เมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้องสิพายุอันอันลมหนาวสิเข้ามามื้ออื่นบ่แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันลมพี่น้องเป็นเป็นฝนแล้วก็เป็นเอาๆจังได๋ดอกตอนนี้อากาศตอนนี้เอาๆเหมือนฝนจะตกนะฝนห่ำบักพริกห่ำหญ้าให้หญ้าโป่งพอดีควายจั่งสิมีหญ้ากินโบว์ แฟมิลี่ก็บ่มีควายงามนำเพิ่นดอกค่ะควายบ้าน เอาพัฒนาเอาเนาะ เราก็ได้ แปดเดือน ถ้าเบิ่ง เพิ่นได้สองปีหนูจั่งสิผสม ถ้าเบิ่งอีกสามปีจั่งสิเห็นลูก พัฒนาด้วยมือเจ้าของเบิ่งเนาะ ควายบ้านบ้านสิเป็นจั่งใด ผสมเอา แต่ว่าใช้เวลาค่ะต้องอดแหน่ พัฒนากับมือเองเบิ่งจั่งสิจักเนาะ บ่มีเงินไปซื้ออั่นตัวแพงแพงเพิ่น แต่ว่าทันมีเงินก็อยากได้อยู่ ตัวแพงแพงเพิ่นพี่น้องถ้าเอา เนี่ย ลูกควายอีแม่นี่ล่ะ ควายอีแม่มันตัวใหญ่ สูงร้อยสี่สิบห้าแม่พันธุ์เพิ่น เพิ่งจะได้ลูกสองท้องสอง ลูกตัวแรกเพิ่นขายไปแล้ว อ้าว มื้อนี้อีแม่มาดกหญ้าช่วยพี่น้องเอ้ย มีหมู่แล้วบัดนี้ คุณแม่บุญมามาดกหญ้าแล้วจ้ะ เสือเกมก็สิมาดกบ่ <laughs> จ้างอีแม่ดกหญ้ามื้อนี้ ให้คู่ละห้าสิบเลย มันคู่ยาวเนี่ยกว่าม่วนนั่น บ่แม่นคู่สั้นว่าสิให้คู่ละสัก ชุดนี่ล่ะ มันขี้ร้ายก็สิได้อยู่นะสามร้อยเนาะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง นี่ คู่ละห้าสิบ นี่ อีแม่หวัดดีค่ะในติล่ะ <laughs> หวัดดีค่ะท่านผู้ชมในติล่ะ YouTube ผู้ใดเนี่ย อีดานาแม่หนู <laughs> เพิ่นบ่ นั่นดอกค่ะเพิ่นบ่สันทัด เพิ่นอายกล้อง นี่ล่ะค่ะ คู่นี้ ห้าสิบบาทเนี่ย <laughs> ลุงพี่น้องเป็นจั่งใดพอเอาอยู่บ่ หรือแพง มือมีแต่แค่นั้น นี่ค่ะ ฮอดท่อเลยล่ะค่ะ นี่ บรรยากาศท้ายบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งค่ะมื้อนี้สวนพริกคือเก่าค่ะ นกหญ้าแล้วสิสามอยู่ นี่ล่ะค่ะมื้อนี้จะเอาให้แล้วนี่ล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคู่นะคะเก้าคู่ สองคน มื้อใดไปขุด คือบ่ไปขุดมื้อหน้า ฮะ <laughs> สิบ่ได้บ่ลอย ยังขี้หลาย เอาเสียมมาซัว มันบ่ค่อยหลายดอกมัน นี่แต่ขึมพี่น้องแต่ว่าเสี่ยวเอา เล็มให้หมด เสือเบนสิมาอยู่ เสือเบนเสือเจม น้องค่ะพี่น้อง มาลกซอย ก็ดูตามเนื้อผ้านะคะท่านผู้ชม <laughs> ดูตามเนื้อผ้าแล้วก็จ่ายค่าแรง บ่หลายคือม่วนให้ไตดอก อืม ให้ไตแล้วล่ะเด้ ฉีดยาฆ่าแมลง อ่ะสำหรับมื้อนี้ลาพ่อแม่พี่น้องไปค่ะจักหน่อย ดกหญ้ากันค่ะคุ้มดกให้มันแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ ให้มันแล้ว คาดว่าคือสิเสร็จอยู่ค่ะมื้อนี้ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้กับช่องโบ แฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ